Hi everyone, this is Wing bean in my garden, in my backyard. สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูถั่วพูที่ผมปลูกไว้นะครับ ที่ให้ดูเพราะว่า ถั่วพูมันดกมากๆเลยนะครับเนี่ยครับดกสุดๆเลยครับ ดกมากๆเลย ถั่วพูมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับ มีวิตามินและแร่ธาตุหลายๆชนิดนะครับมีไฟเบอร์ นะครับ พูดง่ายๆก็คือมีกากใยนะครับช่วยในการขับถ่าย นะครับเวลาที่เราเข้าห้องน้ำนะครับจะได้ถ่ายคล่องแล้วก็ป้องกัน โรคมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ป้องกันอาการท้องผูกนะครับเพราะว่าคนถ้าไม่ถ่ายนี่จะเสี่ยงมาก เสี่ยงต่อการเกิด โรคมะเร็งลำไส้นะครับ ปลูกง่ายนะครับแค่เอาเมล็ดนะครับไปฝัง ในดินนะครับ แนะนำว่าอย่าฝังลึกนะครับเพราะว่าฝังลึกเมล็ดเขาอาจจะตายได้นะครับ ให้ปลูกในช่วงต้นฤดูฝนเพราะว่าช่วงต้นฤดูฝนนี่ดินจะอุ่น ถั่วพูก็อย่างงอกง่ายนะครับก็จะเติบโตได้เร็วนะครับพอได้น้ำฝนน้ำอะไรพวกนี้ นะครับเหมาะปลูกในช่วงต้นฤดูฝนช่วงหน้าฝนก็ปลูกได้นะครับแต่อาจจะเสี่ยงต่อเมล็ดเน่าได้ นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูว่าดอกข้างบนก็เยอะแยะเลยนะครับ ดอกเพียบเลยครับ ดอกสวยงามมาก เดี๋ยวผมจะยก กล้องขึ้นไปดูข้างบนโหนะครับนี่ครับเพื่อนเพื่อนเห็นแล้วใช่ไหมครับ นี่คือดอกที่จะติดผลต่อไปอีกนะครับรุ่นต่อไปนะครับเยอะมากๆเลย